มา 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 วันนี้ แกงอ่อมครับ แกงอ่อม แกงอ่อม เฮ้ย จี้ วันนี้วันนี้จะมาแกงอ่อมนะครับ นี่นี่จีนของเขานะครับเนาะ มีเพี้ยด้วย เลือดด้วยนะครับเนาะ น้ำพริกของเขาก็จะมีพริกนะครับเนาะเนี่ย ข่า หอมขมิ้นจะไคร้ กะปิ มาแคนแกนหอมป้อมนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะตำนะครับเนาะ จักหน่อย อ่า อันนี้ผมจะใส่ใบมะกรูดลงไปแห่สักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันหอมเข้าเนื้อนะครับเนาะ ปึ๊ดใกล้โป๊ดเขาจะใส่มันคำครับ อืม พอเขาเคี่ยวไปได้สักระยะหนึ่งเขาจะมาเติมน้ำนะครับ เติมน้ำเราก็จะใส่ ผงชูรสลงไป เฮ้ย ก็ เกลือนะครับเนาะนี่ เสร็จแล้วก็จะปิดฝาไว้ก่อนแน่ ป้าซะเนี่ย แล้วนี่ นะใส่มะกรูดลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยเด้อ โอ้ ปีเจ็บเลย ดักเลย โอ้ ซะ ปัดซะแกงอ่อมฮี ก่อน อืม อืม ดีข้างใน ขมขม อืม อืม โอ้ จำนี่ มา เข้าถ่าเข้าถ่าครับเนาะ ลองพอนะครับแกงอ่อมเมียงเมียงครับเนาะ ออมกินควายน่ะ อืม ดีขมขม อืม ทำนะ เอ้าตรงนี้ ครบสูตร อืม อืม ขมมากนะครับ อืม ถ้าความขมมันทะลุกล้องได้นะ อืม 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 ก็ รสชาตินี่มา พูดถึงละ มีทักอย่าง เนี่ยเข้ามาแล้วเหมือนมีทักอย่าง อืม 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 เหมาะแต่แต่เหมาะเลย จิ้นควายห้าสิบห้าบาทเต็มหม้อเนี่ยหม้อให้เป็นกึ่งน่ะ อืม อืม ในหม้อแฮนมันผูกก็ เลิกงานมาก็แวะซื้อผักกาด ห้าบาท ล่างล่างได้ใส่ก็กลายเป็นแกงผักกาดให้กินควาย ไปในตัวเลย ย้อนน้ำห้าให้น้อยพวกนั้น อร่อยเสยเหมือนเดิม แกงอ่อมก้นหม้อใส่เด็ดผักกาดใส่มันดึงปึ้งด้วยนะ อืม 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 น้ำมันหอมไอ้มาแคนกันหอมป้อมข้ามิงจ้าไข่อะหอม อืม อืม เลิกงานข้าวแรง มีโอเห็นเลยตรงเนี้ย <laughs> พักผ่อน คือว่าพักผ่อนร่างกายครับเนาะ งานเข้ามามีมีโอไปอัดกันเต็มที่ มีโอกันนี้ไปยังเนี่ยมีเวลาทำคลิปเลย <laughs> ทำกับข้าว อืม อืม อืมเนาะ เรียบร้อย จบไปอีกหนึ่งคาบนะครับสำหรับชีวิตมนุษย์ <laughs> คาบหน้าว่ากันไหมสำหรับคาบนี่ไปละบ๊ายบาย <laughs>